วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันขึ้นจำนวนสองรายการประกอบด้วยการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวและการแข่งขันเรือใบทางไกลมีการแข่งขันจำนวนสองประเภทได้แก่ประเภทโอเวอร์ออลระยะทาง สิบห้า ไมล์และประเภทออปติมิสระยะทาง เจ็ด ไมล์ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วเชิญรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาไปประดิษฐานบนแท่นพิธี จากนั้นพระราชทานรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแก่ทีมวายุที่ชนะเลิศการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมทีมเส้นทางอ่าวหน้าโรงแรมรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีถึงอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีระยะทาง สี่สิบห้า ไมล์ทะเล โดยทีมวายุใช้เวลาในการแข่งขัน สี่ ชั่วโมง สามสิบสาม นาที สำหรับการแข่งขันใช้กติกาการแข่งขันตามมาตรฐานสากลแบบแต้มต่อหรือแฮนดิแคปที่ตัดสินตามประเภทของเรือและอายุของเรือเป็นต้น จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นางสาวพัชรพันธ์องคลอยและในการขชาชื่นซึ่งชนะเลิศการแข่งขันเรือใบทางไกลประเภทโอเวอร์ออลระยะทาง สิบห้า ไมล์ พระราชทานถ้วยรางวัลแก่เด็กชายคริตพรามณีซึ่งชนะเลิศการแข่งขันเรือใบทางไกลประเภทออปติมิสระยะทาง เจ็ด ไมล์และพระราชทานเหรียญที่ระลึกแก่นักกีฬาเรือใบข้ามอ่าวจำนวน สี่สิบห้า คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานทรงสนับสนุนและทรงส่งเสริมกีฬาเรือใบของชาติเพื่อพัฒนาทักษะนักกีฬาเรือใบของประเทศไทยให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้ อีกทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชหฤทัยที่จะทรงสืบสานกีฬาเรือใบด้วยการส่งร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวในครั้งนี้ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านกีฬาเรือใบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องภูลมโล ทอดพระเนตรนิทรรศการสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อพัฒนากีฬาเรือใบของประเทศไทย จัดแสดงเกี่ยวกับพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการแล่นใบ รวมทั้งพระอัจฉริยภาพในการต่อเรือใบ ซึ่งเรือใบฝีพระหัตถ์ลำแรกที่ทรงต่อเป็นเรือใบประเภท Enterprise พระราชทานชื่อว่าราชปะแตนทรงต่อเรือใบโอเคลำแรกชื่อนวฤกษ์และทรงจัดตั้งสโมสรเรือใบส่วนพระองค์ขึ้นคือหมวดเรือใบหลวงจิตรลดา ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยและสโมสรเรือราชวรุณที่เมืองพัทยา อีกทั้งทรงออกแบบเรือใบที่พระราชทานนามว่าเรือมดซึ่งได้ทรงจดลิขสิทธิ์ที่ประเทศอังกฤษเป็นประเภท International มด Class ต่อมาทรงพัฒนาเรือแบบมดขึ้นมาใหม่โดยได้พระราชทานนามว่าเรือใบซุปเปอร์มดและเรือใบไมโครมด นอกจากนี้ยังจัดแสดงถึงการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งนับว่าเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงริเริ่มให้มีการแล่นเรือใบข้ามอ่าวอีกทั้งจัดให้มีการแข่งขันเรือใบทางไกลในหลายประเภทณอ่าวสัตหีบ ซึ่งนับว่าเป็นการรักษาแนวทางการพัฒนานักกีฬาที่เคยมีการดำเนินการต่อเนื่องมาให้ดำรงอยู่ต่อไป นอกจากนี้ยังจัดให้มีโครงการต่อยอดโดยสนับสนุนให้เยาวชนอายุ แปดถึงสิบห้า ปีเข้ามาฝึกกีฬาเรือใบซึ่งมีทั้งโครงการในระดับจังหวัดชลบุรีเมืองแห่งการแล่นใบและโครงการศูนย์ฝึกเยาวชนตามภูมิภาคต่างๆอาทิสงขลาและภูเก็ต ทางนี้นับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของกีฬาแล่นใบไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดกีฬาเรือใบอันจะเป็นการส่งเสริมกีฬาเรือใบและปลูกฝังให้เยาวชนไทยหันมาสนใจกีฬาเรือใบที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้น